สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราก็จะไปแจกสคริปต์กันอีกเช่นเคยนะ ผมใช้ตัวรัน F เหมือนเดิมนะครับผม โอเคสคริปต์ตัวนี้เป็นสคริปต์ที่ทุกคนก็รู้มือกันอยู่แล้วครับ เป็นของค่ายเลสีครับนะครับผมประมาณนี้ก็สามารถปรับUI ให้เล็กลงได้นะครับ ตามที่คุณต้องการได้เลยนะครับผม โอเค ต่อมาก็ให้มาที่อันสุดท้ายนะครับ ตรงตั้งค่าตรงนี้นะครับ ให้ปรับตัวนี้เป็น 0.1 นะครับ จะฟาร์มเร็วมากๆเลยนะครับถ้าปรับแบบนี้ อันนี้เป็นtween speed ก็คือบินเร็วนะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเค เราก็จะเปิด auto farm กันได้เลยนะครับ ก็เปิดไปเลยนะครับ โอเค ความเร็วในการฟาร์มก็จะประมาณนี้นะสำหรับสคริปต์ตัวนี้ก็จะเป็นสคริปต์ที่แบบฟาร์มแบบไม่ค่อยเร็วมากแต่เป็นฟาร์มที่แบบลื่นมากนะครับผม เห็นได้ว่า FPS ก็คือวิ่ง 60 ตลอดเลยนะครับ ประมาณนี้เนาะ เป็นสคริปต์ตัวหนึ่งที่แบบลื่นนะก็แนะนำให้ทุกคนใช้นะสำหรับคนที่โทรศัพท์ไม่ค่อยแรงมากนะครับ แต่ก็ต้องการสคริปต์ที่ลื่นไหลนะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเค ต่อไปเราก็จะไปฟาร์ม bone กันแล้วกันนะครับผม ก็ลงอยู่ตรงนี้นะครับ ฟาร์ม bone ก็คือฟาร์มกระดูกนะครับ ที่เอาไว้สุ่มนะครับ ประมาณนี้เนาะ ซึ่งความเป็นการฟาร์มกระดูกก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะสำหรับฟาร์มกระดูก โอเค ถ้าใครจะทำเผ่า V4 ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ที่มันมีคำว่า V4 ก็แล้วก็ใครจะลงดันก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็อยู่ของฟังก์ชัน raid เลยนะครับ ก็สามารถเลือกผลตรงนี้ได้เลยนะครับ เลือกผลสมมุติผมเอาผลไฟแล้วกัน แล้วก็เปิด 2 อันข้างล่างนี้ แค่นี้ก็เป็นอัน auto ลงดันแล้วนะครับผม แค่นี้ครับ บ๊ายบาย